ครับ ตอนนี้นะครับก็ การติดตั้งโปรแกรม Adobe Photoshop นะครับ CH6 เมื่อกี้ได้ 2% ตอนนี้ถึง 100% แล้วนะครับ ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราทำการปิดโปรแกรมนะครับ ปิดการติดตั้งได้เลยนะครับ แล้วลองทดสอบเปิดโปรแกรมนะครับ ก็ไปที่ Start ครับ วิธีการค้นหานะครับ พิมพ์ได้เลยนะครับ Photoshop นะครับ PHOTO เนี่ยมาแล้วครับ ทดสอบว่าเข้าได้หรือเปล่านะครับ มีการต้องใส่ crack serial number ตรงไหนบ้างอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ <laughs> ก็อันเนี้ยนะครับ ทางบริษัท Adobe Photoshop นะครับ ก็ ให้เรา ทดลองใช้ นะครับ ในเวลา 30 วัน ถ้าสมมุติว่า ใช้แล้วดีนะครับ ก็สามารถซื้อนะครับ ซื้อได้นะครับ เพื่อ สนับสนุนการใช้ของแท้นะครับ แต่ครั้งนี้เนี่ยเราใช้ฟรีไปก่อนนะครับ ก็กด Start ได้เลยนะครับ ถ้าจะใช้ฟรีนะครับ หรือถ้ามี Serial Number แล้วก็ทำการ crack นะครับ เพื่อจะใช้งานนะครับ แต่ว่าสนับสนุนให้ใช้ของแท้นะ ก็กด Start ได้เลยครับ เพื่อจะทดลองใช้ใน 30 วันครับ ตอนนี้นะครับก็โปรแกรมก็ทำการ เรียกนะครับ ตรวจสอบไฟล์ที่อยู่ภายในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ตอนนี้ก็สามารถใช้ได้แล้วนะครับ ก็เป็นโปรแกรมที่ทดลองใช้งานนะครับ 30 วันนะครับ อย่างที่ครูบอกว่าถ้านักเรียนต้องการจะใช้งานให้เป็น ทางการนะครับ ก็สนับสนุนนะครับ โดยการซื้อผลิตภัณฑ์นะครับ หรือว่าใช้เพื่อการศึกษาก็สามารถ แคร็กนะครับ ก็จะมีตัวแคร็กหลากหลายเว็บไซต์นะครับ ที่สามารถไปหาดาวน์โหลดกันได้นะครับ นี่ก็เป็นวิธีการติดตั้งโปรแกรม Adobe Photoshop นะครับ ง่ายๆนะครับสำหรับใครที่ไม่เคยได้ศึกษานะครับ หลังจาก รับชมคลิปวิดีโอทั้ง 2 EP นี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ เชื่อว่าสามารถ ติดตั้งโปรแกรมได้เป็นที่แน่นอน แล้วก็สามารถลบโปรแกรมได้เป็นที่แน่นอนครับสำหรับ วันนี้นะครับในเรื่องของการติดตั้งโปรแกรมก็ขอจบบทเรียนไว้เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ตั้งใจชมนะครับ จนถึง EP ที่ 2 นะครับ ขอบคุณมากครับ